คุณออน
โรคกระดูกพรุนจะสามารถทานวิตามินซีขนาด 1,000 มิลลิกรัมได้หรือไม่ แล้วก็จะช่วยให้เกิดผลดีในการรักษาหรือไม่คะ
ครับอันนี้ถือว่าตรงประเด็นเลยนะฮะ คือวิตามินซีเนี่ย ที่มันมาเกี่ยวข้องกับโรคกระดูกพรุน เอาข้อแรกที่พูดไปแล้วก่อน คือกระดูกพรุนเนี่ยเนื้อมันฟ้าม พอเนื้อมันฟ้ามเนี่ย ไอตัวคอลลาเจนอิลาสตินซึ่งเป็นตัวที่ให้แคลเซียมไปเกาะเนี่ยมันน้อย ท่านกินวิตามินซีเนี่ยวันละ 2,000 มิลลิกรัมเนี่ย กินเช้าพันเย็นพันเนี่ย ให้ระดับในเลือดถ้าเป็นแบบ time release เนี่ยระดับในเลือดจะมี100 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ตลอด ระดับเนี้ย มันจะกระตุ้นให้กระดูกเนี่ยสร้างเส้นใยขึ้นมา คอลลาเจนอิลาสตินนี่คือเส้นใย ถ้าท่านไม่มีเส้นใยให้มันเกาะเนี่ย เวลาท่านกินแคลเซียมเข้าไป แล้วเราไม่ควรกินแต่แคลเซียมนะฮะท่านควรกินแคลเซียมและแมกนีเซียมพร้อมๆกัน เพราะมันเป็นธาตุคู่ที่จะสร้างกระดูก อันนี้ง่ายๆครับท่านกินผักใบเขียว มันจะมีทั้งแคลเซียมและแมกนีเซียม แมกนีเซียมเนี่ยมันอยู่ในรูปของคลอโรฟิล พอคลอโรฟิลเข้าสู่กระแสเลือด เอนไซม์จะแงะไอ้แมกนีเซียมเนี่ยในคลอโรฟิลออกมา แคลเซียมในผักเนี่ยเยอะอยู่แล้วมันจะจับคู่กันใหม่ แล้วก็ไปเสริมกระดูกตรงที่มีเส้นใยนี้แล้ว แล้วข้อสำคัญวิตามินซีเนี่ยทำให้การดูดซึมแร่ธาตุทั้งแคลเซียมและแมกนีเซียมเนี่ยเป็นไปได้ ถ้าท่านขาดวิตามินซีเนี่ยมันจะไม่ดูดซึมแคลเซียมและแมกนีเซียม ไม่ดูดซึมธาตุเหล็ก ธาตุต่างๆในร่างกายเนี่ยมันจะดูดซึมยากมากเลยถ้าร่างกายเราขาดวิตามินซีอันนี้อีกข้อที่ผมไม่ได้พูด งั้นการใช้วิตามินซีนี้ตรงประเด็น ใช้วิตามินซีเสร็จ กินผักสดใบเขียวเยอะๆสิ่งที่ท่านต้องไม่ขาดคือการออกกำลังกาย แต่ให้เริ่มออกจากเบาๆ แล้วก็ออกมากขึ้นมากขึ้น เพราะเมื่อไหร่ที่ท่านไม่ได้ออกกำลังกายเนี่ยธรรมชาติคิดว่าท่านจะไม่ใช้กระดูก ไอ้นี้อีกแล้ว มันจะเอาคืนนะมันจะไม่สร้างใหม่ เราคอยเตือนมันอยู่เรื่อยออกกำลังกายเรื่อยเขย่ามาเรื่อยๆฮะ ธรรมชาติบอกอ๋อเองยังใช้อยู่มันก็จะเริ่ม เอาแคลเซียมแมกนีเซียมเนี่ยไปเกาะกับเส้นใยที่สร้างเข้าใหม่กระดูกจะหนาขึ้น อีกเรื่องที่ต้องไม่ขาดคือวิตามินดี เลือกได้2วิธีถ้ากลัวดำ ท่านก็กินวิตามินดีนี่เสริม แต่ถ้าไม่กลัวดำหรือว่า เราใช้แสงแดดตอนเช้าเนี่ยท่านได้วิตามินดี ที่มันเกิดจากแสงแดดมันกระตุ้นผิวหนังแล้วสร้างวิตามินดีได้ต้องไม่ขาดวิตามินดีด้วย อีกข้อหนึ่งไม่ต้องกินนมวัวนะฮะถ้ากินนมวัวเนี่ยกระดูกท่านจะบาง พอกินนมวัวเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันเสียสมดุล แคลเซียมที่เกินไม่ได้เกิดประโยชน์แต่ว่าจะทำให้เลือดเป็นกรด พอเลือดเป็นกรดเนี่ยร่างกายแก้ความเป็นกรดด้วยการละลายแคลเซียมจากกระดูกออกมาเพื่อให้เลือดเป็นด่าง เพราะฉะนั้นอย่าทำให้เลือดเป็นกรด ความเครียดทำให้เลือดเป็นกรดความเครียดทำให้กระดูกพรุนได้ลดความเครียดลงด้วย ออกกำลังกายด้วยเพื่อเขย่ากระดูกกินผักใบเขียวเพื่อให้ได้แคลเซียมและแมกนีเซียม ได้วิตามินซีให้ไม่ขาดเพื่อให้การดูดซึมดีแล้วไปสร้างเส้นใยต่อ เพราะฉะนั้นการแก้โรคกระดูกพรุนไม่ใช่แค่นั่งกินนมแล้วหายยิกกับยิ่งพรุนใหญ่ครับ
ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดหัวใจและกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ